بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงได้โปรดประสบแด่ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มาพบกันอีกครั้งในช่วงของเสบียงธรรมนะครับ วันนี้จะได้พูดคุยกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่องของการให้ คนที่ให้นี่ครับจะเป็น ผู้ที่ได้รับ เป็นที่รักของทุกๆคน ฉะนั้น เราเป็นมุสลิมเนี่ย เรามีสิ่งไหนที่เป็นดีๆก็พยายามให้ กับผู้ที่ไม่มีโอกาส จะได้รับนะครับ อย่างเช่นถ้าเรามีความรู้ เราก็ควรจะให้ความรู้กับคนที่ไม่มีความรู้ เขามาขอคำแนะนำ เขามาขอคำปรึกษาเราก็ควรที่จะ ให้ข้อคิดที่ดีๆให้กับเขาไป ควรที่จะบอกต่อ ความรู้ดีๆโดยเฉพาะในเรื่องของศาสนากับคนที่ไม่รู้หรือคนที่จะอาจจะเผลอไผล ลืมไป นะครับ เพราะว่าความพูดของเราบางทีอาจจะทำให้เขาได้ฉุกคิด ได้ทำให้เขานั้นกลับมาหวน ที่จะเป็นคนดีและกลับมาศึกษาอัลอิสลามได้ ท่านนบีว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิฮิ คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านจะ ยังไม่มีอีหม่านที่สมบูรณ์ จนกว่าเขา จะรักพี่น้องของเขาเช่นรักตัวเขาเอง ฉะนั้นการที่ เรารักคนอื่นเหมือนตัวเราเนี่ย บางที คำพูดอาจจะง่ายแต่ว่าการปฏิบัติอาจจะยากหน่อย แต่ยังไงก็ตามให้เรา รักคนอื่นก็คือให้รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าเรา ทำแบบนี้กับเขาในสิ่งที่ไม่ดีได้เกิดเรา โดนทำบ้างเราก็ไม่ชอบ นั่นแหละครับถึงมีความว่านั่นแหละให้รู้สึกว่า รักเขาเหมือนรักตัวเราเองถ้าเรามีความรู้เรามีความเข้าใจ ในเรื่องของศาสนา ก็ควรที่จะชี้นำในสิ่งที่ถูกต้อง สอนในสิ่งที่ดีให้เขาได้ไปปฏิบัติ อย่าสอนให้เขา มีความ ผิดนะครับสอนในผิดผิดให้ไปหรือสอนให้มีความแตกแยกให้ทะเลาะวิวาท ขัดแย้งกันอันนี้ก็ไม่เป็นสิ่งที่ดีนะครับ หรือบางคนอาจจะมีทรัพย์ก็ควรจะให้ทรัพย์ กับคนที่ไม่มีเพราะเขาจะได้ ไป แก้ไขในสิ่งที่เขา ลำบาก อยากเค้นนะอาจจะมีหนี้สิน นะก็เราก็อาจจะให้เขายืม นะให้เขาได้ แก้ไขปัญหาเช่นบางที เปิดเทอมมาค่าเทอมมากมายเขามาขอยืมแต่เราพอจะมีก็ควรที่จะหยิบยื่นไป หรือถ้าเรามีมากเราก็สละก็ให้ไปเลยเป็นทรัพย์ บางคนอาจจะไม่มีทรัพย์ ก็ช่วยแรงก็ทำดีแล้วมีส่วนช่วย ในการทำความดีเวลาสุเรา มีงานเราก็มาช่วยดู เรื่องของไฟเรื่องของอาหารเรื่องของร้านค้า เรื่องของเวทีเรามีความรู้ทางไหนก็ช่วย กันไปสังคมมันก็ จะได้ อยู่ได้นะครับจึงอยู่ได้ไป เรื่อยๆไม่ติดขัดแต่ประการใด ฉะนั้นการให้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตรัสไว้ ในซูเราะห์อาลอิมรอนบอกว่า ลันตะนาลุลบิรเราะฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบูน พวกท่านทั้งหลายจะยังไม่ถึงซึ่งความดี จนกว่าท่านเนี่ยจะใช้จ่าย ในสิ่งที่ท่านรักไปอันไหนที่เรารัก ของ เราเวลาจะบริจาคเราจะช่วยเหลือเราก็ให้ไปอาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นเสื้อผ้า อาจจะเป็นอาหาร อาจจะเป็น แรงกายนะแล้วก็ ช่วยทำไป จนกว่าจ่ายในสิ่งที่รักของก็คือเวลาให้ก็ควรจะให้ของดีๆ อย่าไปให้ของที่เสียแล้ว ถ้าเป็นอาหารก็ กินไม่ได้อย่างนั้นก็อย่าไปให้เลยเพราะเรายังไม่กินเลย เสื้อผ้าก็ให้เสื้อผ้าที่ยังใช้ได้ อาจจะไม่ใหม่มากแต่ยังใช้ได้อัลฮัมดุลิลละห์เราก็รักและหวงของนั้นอยู่ ครับฉะนั้นแหละ คนจะได้ความดีก็ต้อง รู้จักเป็นผู้ให้ อีกโองการหนึ่งเราได้ตรัสว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานู อันฟิกูมินตัยยิบาติมากะซับตุม วะมิมมาอัครชนาละกุมมินัลอัรฎ์ วะลาตะยัมมะมุลขบีซมินฮุ ตุนฟิกูน ซึ่งก็มีความว่าโอบรรดาผู้มีอิมานและทั้งหลาย ท่านจงให้จงใช้จ่ายในสิ่งที่ดีๆ ที่ท่านได้มาริสกีเราก็จ่าย เป็นซะกาตเป็นซะดะกอฮ์ให้ไป และสิ่งที่เราได้งอกเงยให้กับพวกท่านจากพื้นดิน เป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นข้าวเป็นผักผลไม้เนี่ย อัลเลาะห์ให้ งามให้มีรายได้ดีก็จ่ายแบ่งปันไปให้กับคนที่ไม่มีโอกาสหรือคนที่ไม่มี ท่านอย่าได้เอาสิ่งที่ไม่ดี มาปะปนนะในสิ่งที่ท่านจ่ายไป ก็คือให้ของเสีย ไปเนี่ยมันก็ อย่าไปทำเช่นนั้น ก็ควรจะให้ของดีๆดังนั้นดังมีรายงานจากท่านอานัส รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้ กล่าวว่าอบูตอลฮาเนี่ย เป็นคนที่ร่ำรวยนะเป็นชาวอันซอรที่มีทรัพย์มาก ที่อยู่มะดีนะห์เนี่ย ก็คือมีต้นอินทผลัมมีอินทผลัมเยอะ แล้วท่านก็ มีสวนหนึ่งที่ชื่อว่าไบรอฮาเนี่ยเป็นที่รักกับเขามากเลย สวนนี้ก็อยู่ตรงข้ามกับ มัสยิดท่านนบีนะครับ ปรากฏว่าท่านนบีก็เคยชอบที่จะเข้าไปในสวนไบรอฮะเนี่ยเอาไปดื่มน้ำนะ แล้วก็ในสวนนั้นก็มี อินทผลัมนะที่ดีๆนะกิน เมื่ออายะนี้ลงมาอานัส ก็ นะคืออายะที่ว่าลันตะนาลุลบิรฮัตตาตุนฟิกุมิมมาตุฮิบบูนเนี่ยอบูตอลฮะก็เล่าว่าอานัสนี่ก็ได้มาหาอบูตอลฮะนี่ก็ได้มาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกยารอซูลุลลอฮ์ อินนัลลอฮะตะอาลาอันซะละอะลัยกะลันตะนาลุลบิรฮัตตาตุนฟิกูมิมมาตุฮิบบูน พอท่านรอซูลอัลลอฮ์ได้ประทานอายะนี้ลงมาเนี่ยก็คือลันตะนาลุลบิรเนี่ย ลงมาเนี่ยบอกให้ อย่าความดีนั้น ยังไม่ถึงจนกว่าท่านจะจ่ายในสิ่งที่ท่านรัก แล้วเขาก็บอกว่าแท้จริงสวนเนี่ยฉันมีสวนที่ชื่อไบรอฮะเนี่ยเป็นที่รักยิ่งแก่ฉันเลย ฉันจะซอดะกอฮ์ลิลละห์ โดยหวังความดีจากการซอดะกอฮ์ และเป็นเสบียงที่สะสมหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะดะฮายารอซูลุลลอฮ์ไฮซุอารอกะอารอกัลลอฮ์ ขอท่านรอซูลได้จัดการ ตามที่ท่านเห็นควรตามที่อัลลอฮ์ บอกนะครับ ท่านรอซูลก็บอกว่าซาลิกะมาลุลริบ โอ้นี่มันเป็นทรัพย์ที่ ได้ผลกำไรอย่างมากมายถ้าท่านจะ ทำ ซอดะกอฮ์ด้วยกับส่วนนี้ ซาลิกะมาลุลรอบิฮ์ท่านก็พูดอีกนะครับ และก็อานัสก็ฉันก็ได้ยินนะ วะก็ซะเมียตุมากุนตะฉันก็ได้ยินในสิ่งที่ท่านพูด แล้วท่านรอซูลก็บอกว่า วะอินนีอารออันตัจอะละฮาฟิลอักรบีน แต่ฉันเห็นว่าท่านน่าจะเอาสวนเนี่ย ผลของมันอินทผลัมหรืออะไรเนี่ยเอาไปให้กับญาติที่ใกล้ชิดก่อน ศาสนาเนี่ย จะบริจาคก็ควรดูคนใกล้ชิดก่อนนะครับ อบูตอลฮะก็บอกว่า โอท่านรอซูลฉันก็ทำเช่นนั้นแหละ อัฟอันยารอซูลุลลอฮ์ ก็ทำโอท่านรอซูลฉันจะทำตามที่ท่านบอก ฟะกอซาบะฮาอบูตอลฮะฟีอะกอริบิฮีอบูตอลฮะก็เอาผล หรือสวนใบรอฮะเนี่ย ไปแบ่งให้กับญาติของเขานะครับ ก็คือ บะนีอัมบิฮี ก็สรุปว่าการเป็นผู้ให้นะครับ จะเป็นที่รัก ของทุกคนแหละครับ ให้ไม่ใช่มีแล้วก็หวงเก็บไว้มากมาย คนที่ให้นี่ทำให้จิตใจ ของเขานั้น เรียกว่า ไม่เห็นแก่ตัว สลัดความตระหนี่ได้เนี่ย มันก็จะไปงกของคนอื่นเพราะกระทั่งของเราเรายังให้เลย แล้วของคนอื่นเราจะไปแย่งมาทำไม นะครับฉะนั้นคนที่มีริสกี ที่เราให้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับเมื่อเราให้เราแล้วเราก็แบ่งปัน ให้กับ ผู้ที่ไม่มีโอกาส ไม่ว่าเขาคนนั้นจะ เราให้มีความรู้หรือให้มีทรัพย์หรือให้มีร่างกายที่แข็งแรง หรือ ให้มีพวกพ้อง ที่มากสามารถจะช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผลดีที่กลับมาหา ตัวเราทั้งสิ้นนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ใน โอกาสหน้าวัลลอฮุวะลีตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์